นางฟ้า
เก่งมาก
กับ ดอกไม้
ดังๆนิดนึงลูก
นางฟ้ากับดอกไม้
พี่เปา I think something missing นะ
เจ็ดสี
เออ something missing again. Look at the first one. ต่อ
นี่
สระอิสระอินิ
นี่ นิ ใส
นิสัย ต่อ พี่เปาช่วยเขียนไม้หันอากาศดีๆหน่อยลูก
ไม่ ไม่
อืม ไม่ไม่ สะกดมอ
หมดอัน
เอ
เม็ด
ต่อ
เม็ด
เมธ
เอ
เมธอะไรครับ
แต่
เมตตา
ตอ
กอลออุนออา
ร
อ่านว่า
กรุณา
กรุณา อ่านสามครั้งลูก
กรุณา กรุณากรุณากรุณา
เออ เร็ว
ช่วย
ไม่เอก
ช่วย
ช่วย เออืออ คือสระ
เอื้อ
เอือ สะกดหอ ไม่เคาะ
ช่วย
ไม่เคาะ เอามือมาชี้
หอรอเอือ
รอเอือเหลือช่วยเลยลูก
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือใคร เอามือชี้ เอาดินสอวางลง
หอ
หอ สะเก่งมาก สระอูผูไหม
อู เทผู้
ผู้อะไรครับ ผู้วัด
อื่น
ผู้อื่นเก่งมาก ต่อ ไม่ต้องยุกยิกเลย อยู่เฉยๆ อ่าน
เซน
ไม่ อ่านสอ
สอ
มอเออ
ม
เออ คือเออเสมอ
เสมอ
เก่งมาก
ทอเอาเช้า
เช้าไม่เช้า
เช้าวันนี้
ไม่หนี
หนึ่ง
ไม่เอก
เช้าวันหนึ่ง
เออ ต่อเร็ว เร็วเร็วเร็ว next สะกดขอนออ่ะ
ขอ
อ่านว่า
ขณะ
ขณะ
ที่
ที่
หนู
หนูเก่งมาก
ตออุ
อุงอ
ตุง
ไม้โท
ตุ้ง
ตุ้ง เก่งมาก
ตออีหนาติงไหมโทติ้ง
หนูอะไร
หนูตุ้งติ้ง
เก่งมาก
กำลัง
เก่งมาก
ลดลดน้ำ
อืม
ตอนอตอนโทตอน
ตอโอนอไม้โท
ต้น ต้น
ต้นอะไร คำเดียวกันเก่งมาก
ต้นไม้ สวน
อืม
หอม
นออา
นอ หนา
ไม้โท
หน้า
หน้าอะไร
หน้า
หน้าบ้าน
บออะงอบัง
บังอะไรลูก สระเออ
เออ
อเอยอ
เออ
บังอะไร
บังเออ
บังเอิญ บังเอิญว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ตั้งใจ
บังเอิญว่าไม่ตั้งใจ
เฮ
เออ เราไม่ได้นัดกัน เราเดินไปเจอกัน คือเราไม่ได้ตั้งใจ เข้าใจไหมครับ ถ้าเราตั้งใจเขาไม่ได้เรียกว่าบังเอิญ เอาต่อเร็ว
หอเอนอเห็น
สระเอะสระเอะ
เห็น
เห็น
นอกอไอ
กลอกลอ
กอไกล
ไม่โท
ใกล้
ใกล้อะไร
ตาย
ใกล้ตายดีมากถ้าหน้านี้ให้คะแนนนะ
อี
ครูให้แปดเต็มสิบเลย อ่านได้ดีมาก โอเค next ลูก เปิดหน้าสอง